ว้าย เลยเอาเด้
เรียบร้อย
เอาเด้
ตกตารางเป็นที่เรียบร้อยแต่ทุกคน
หมอก็บ่ได้เตะกันตกตารางแล้วลมแห้งจับบ่อยู่
สบายดีพี่น้องโอเคมาฮอดเถียงนาของไอ้ใดอีกแล้วจ้า มาสังหารโอ้คือ
จ้าสวัสดีจ้า
มาสังหารไก่สักเล็กน้อยนะจ๊ะทุกคนนะบังไว้ซะ
จะสิจุกไปจุ่มลงอีกเอา
บังไว้พี่น้องจะนำติดเหลิงเนาะ มาฮอดอ้าวคือสมามือ มาฮอดกระบุญปากพี่น้องเอ้ยได้สิได้กิน ต้มไก่นะจ๊ะ จะสิเมอไปเชอฮากาหมา
อย่าล้างมือ อย่าล้างมือมาชิล้างมือเลยพี่
คั่วไก่พี่น้อง คั่วไก่ถาข้าเจ้าขึ้นมาแต่ให้นะ
มาสิล้างมือ
ไม่ใช้หม้อน้ำให้เขาดิ
โอ้ย
มาค่ะ
เอาเลยยับ
มา
อย่าซับจุ่มแล้วของเจ้า
ยังว่า
มาสิจุ่มให้ไปที่ข้างหม้อไว้
เอา ตัดนี่
ไป มาข้างน้ำล้างบ่ เสียบซะก่อนเลย
ต้มไก่พี่น้องเอ
มาเช็ด้
ย กบเมื่อคืนนี่กับท่านได้เฮ็ดกินดอกยังค้างไว้ในกระตุกนะยังไม่ได้มาส่งเลยกระตุกกระได
ยายใส่นี่เด้อแม่นางน้อยธรณีพระราชดรหอนโดยเจ็บเด้อ
ลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย มาเอาทางพี่ขอตัวล้มแท้ ทางบ้านขอทามิดสมอยสมีอยู่
ว้าย เลยเอาเด้
เรียบร้อย
เอาเด้
ตกตารางเป็นที่เรียบร้อยแต่ทุกคน
หมอก็บ่ได้เตะกันตกตารางแล้วลมแห้งจับบ่อยู่
ลมแห้งโพ จะมาลมแห้ง ลมหนาวขึ้นมาแล้วบอ
แซงคน มอมน้ำกินอยู่นะกระตุกนี่
เออ ไม่เจ็บร้อยกินไม่เจ็บ
แซ่บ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  โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
มันพากินอยู่เหรออยู่เสียวว่า
อืม
เอานั่งสิก่อนมันแน่นี่อย่าไปดิ้นนั่นเลย มา
เต็มหม้อพอนำอยู่ในบน
มาสิเสียเถอะ มาให้ดูสิบห้าปี
มันใกล้เสร็จตัดออกกำลัง
โอ้ยเกดนะเพิ่นบ่ตะเกียบบ่
เดี๋ยวจังหวะนั้นเขาบอกโทรมาดู ของมาซอยก้อนขวาจังสู้เกียวโอ้ย มันก็จะมัดกอยบอกว่าให้ถ่าแล้วเกี่ยวเจ้าแล้วก้อนซื้อมาซอยอะไรไปซื้อ ออกไปเกี่ยวของเจ้าก็รู้ว่าสองมือไปแล้วจังสิไปซอย
อืม โอ้ยเกดยังแต่แถวแคมทางนี่แต่ว่า ฮะ บ่ได้หลายปานใด
มันกิน
เกี่ยวสองเท่าบ่ได้
เนาะ
ให้หน้าผมมันยาวให้ใหญ่เจ็ดให้เท่านั้นแล้วทำได้แล้ว มันบ่เป็นของเรานะ
มีเสียสีชมพู
ว่าได้น้องเกี่ยวเฮ้ย
ของไอ้ใดมันเป็นอยู่
คันว่าตัดนะคืออยู่คันว่าตัดน่ะสองมื้อมื้อหนึง
มันจะไปซอยตัดนี่นะเกี่ยวแน่ตัดแน่
ตัวกันยังจบที่เบอร์สีเธอมาสีจบเธอมามันจะมีกินเลยนะ
ของร้านตัด โอ้ยได้นี่ก็มันบ่ได้มีข่าวดอกมีแต่ข่าววันเกี่ยวทั้งลุมนี่แหละเป็นข่าวหัวเตียงขึ้นไป5 9 โมงมันบ่ได้หยังดอก บ่เป็น
มันตาย
นี่เด้มันออกเกเรเกเรมันปกๆนี่เด้
โอ้ยงัวกินโลนะ
โอ้ยใจเลือดครับ เดี๋ยวก็มีอยู่นี่แดงนี่ มันเป็นสีมันเป็นโมงครับ อะไรจะขับมุมเตียงมาก่อน ให้หน้าใหญ่ให้เดียวนี่
เขาตัดเมื่อวานนี่แต่ว่า
แต่ตัวบ่เป็นจะของมามันก็ได้50ไป
อืม
กินเกี่ยวไทยบางอยู่
อันนี้ก็ปั้นมือซ้ำจักแม่นได้เท่าใด
เลย
ปั้นหนีฝนยันฝน
ฟังไม่ได้
ปั้นเช้า เอามาปั้นแต่ดึก
คือก้อย
จากบ่ได้
เกี่ยวอะไร
เบิ่งน้ำเขาลงไปตัดเขา พอ เขาเอาตรงนี้ มันลบก็ได้
ไก่เขาลูกปิ้งคายนะครับบ่ได้เผานะ จีนมันหยุดก็จะมีเขา
อืม
อืม
มันจะเฮ็ดกินในช่วงทางไป
ไปเสีย
ไปให้ผู้ ไปซอยเสี่ยวกันยันบ่แล้ว ยังบ่ได้ซอย นี่ก็
ผมมาเมื่อวานนี้
เอามาเก็บ ซองมาก่อน งานอื่นผู้เจ้าก็ยังมัดจะคือ
อืม
สิเหลืออยู่ดอกมาทำในตั้งให้ทาง ทำยังไง นักเกี่ยวกันยังไง
อืม ลงเนาะ
อืมอืม เชื่อกินนะ ไม่ลอง
ยากบ่เกี่ยวสิยาก
เอาไปหมดเลย เอา กินนะ
ใกล้ชื่อวันนี้
อืม
อะไรนี่นะ
จักเรียกจะช่วยซื้อกันเลย
มีนะพกเวลามือก็
ซื้อเป็นโลหรือเป็นโตมัน
โอ้คือเฮ็ด
พ่อแม่มันซื้อไก่ไปละมั้ง
ไก่อันเอไปเอาไก่ป้ามี
โตแต่ละ
ตัวละโหลอันตัว90มั้งเราให้โหล90แล้วว่ามันหุ่นเราอะ
เออ สองตัวนี่ตัวละจ้ะ
108 2โหล ตัวละโหล
พอกินอยู่ครับ
เขากินอยู่
ฮะ
ตุ่มโลอยู่กัน แต่มันโอ
หมอกรถเบาะนี่นะ ก็เดี๋ยวเอาเลือดเอายามันสุดแล้ว
เวลา ถึงล่างก็บอกมันก็ไป
อืม
ไก่คือบ่มัน
เนาะ ตามเบิ่งตอนปรุงนะจ๊ะทุกคนจ๋า
รสดีแม่ป้ารสดีเชียว
จ้าพี่น้องจ้าแกงไก่ใส่หมากฟักจ้าหมากฟัก
ได้
เต็มหม้ออะเนี่ยพี่น้องเนาะ
ไม่มีเด้อเราดีแล้วก็ตาเด้อ
กำลังเอาลงพี่น้อง แซ่บๆจ้า <laughs> เบิดพอดี <laughs> เบิดพอดี จ้า
ปรุง
ใส่ข้าวเบื่อนะจ๊ะหนึ่งครกนะจ๊ะทุกคน
จะเต็มหม้อแล้ว
เต็มหม้อแล้วจ้า
เอามาหุ้งมาได้เสื้อผ้า
เนาะ ครกรุ่นดึกดำบรรพ์จ้ะพี่น้องจ้า
จะรุ่นพศใด
เออแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นละโคกนี่พี่น้อง เนาะ เต็มหม้อ
ไอ้สิตีเริ่มผ่าเบิ่ง
เต็มหม้ออันเนี้ยจ้า
มา
เพื่อนเบิ่งพี่น้อง
ถ้ารสดีมาห้วยใช่พ่อ
แกงไก่ใส่หมักฟักจ้ะทุกคนแซ่บๆเด้อจ้าทุกคนเนาะ
อย่าต่ำเชื่อมันเคี้ยวบอดีนั่น
น้ำนี่มันหยอทอด